นิยายเสียง แนวแฟนตาซี เรื่องมณีหิมพานต์ ประพันธ์โดยภูตเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 19 ตอน คนโลภ มันเป็นพลอยไพลินที่วิเศษมาก โยธินโพล่งเสียงดัง เมื่อกนกพรเข้ามานั่งบนโซฟาตัวเดียวกัน เธอมองหน้าเขาที่มีความสุข ดวงตาเป็นประกาย อะไรคะ พลอยไพลินนั่นไง คุณกระบูลบอกว่าเอามาจากป่าหิมพานต์สวยมาก น้ำงามและเป็นประกายอยู่ข้างใน เขาเล่าถึงความมหัศจรรย์ของพลอยไพลินให้กนกพรฟัง และมีความต้องการที่จะเป็นเจ้าของอย่างนี้มันคงราคาแพงนะคะ ผมคิดว่าประมาณค่าไม่ได้เลยละ คุณพูดอย่างนี้เท่ากับว่าอยากได้ใช่ไหมล่ะ กนกพรรู้นิสัยเขาดีว่าเป็นคนที่เห็นแก่ได้ ต้องการพลอยไพลินเม็ดนั้น และก็ไม่ผิดหวังเมื่อเขาพยักหน้า เป็นการยอมรับว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นคือเรื่องจริง ใช่ ผมอยากได้พลอยไพลินเม็ดนั้นมาก ของดีอย่างนั้นใครๆก็อยากได้ นกก็อยากได้เหมือนกัน อย่าแม้แต่จะคิดนะ ผมมีข้อแลกเปลี่ยนที่ดี เอาเป็นว่ามาเป็นหุ้นส่วนกันดีกว่านะ ฟังผมให้ดีก็แล้วกัน เรื่องเป็นแบบนี้ ความคิดชั่วๆเกิดขึ้นในจิตใจโยธิน ที่จะให้กนกพรเป็นเครื่องมือขโมยพลอยไพลินเม็ดงาม กนกพรเป็นคนโลภอยู่แล้ว จึงตกลงที่จะให้ความร่วมมืออย่างง่ายดาย เริ่มแรกโยธินเสนอค่าจ้างในราคางาม เงินดีอย่างนี้ชอบจัง ถ้าอย่างนั้นทำตามแผนผมได้ไหม โอ้ย อ้าว เป็นอะไรคะที่รัก หญิงสาวตกใจเมื่อเห็นที่ฝ่ามือของโยธินเป็นรอยไหม้ผุพอง เกิดบาดแผลน่ากลัว พลอยไพลินเม็ดนั้นน่ะสิ ผมจับมันก็ร้อนเหมือนถูกไฟเผา แล้วเกิดบาดแผลน่าเกลียดอย่างนี้ คงต้องไปโรงพยาบาลรักษาให้หาย นกว่าพลอยไพลินเม็ดนั้นมันจะต้องมีอาถรรพ์แน่ๆเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นมันคงไม่เผามือของคุณจนเกิดบาดแผลน่าเกลียดอย่างนี้หรอก มันจะเป็นอย่างไรก็ช่างเถอะ แต่ที่แน่ๆผมจะต้องได้พลอยไพลินเม็ดนั้นมาครอบครอง คุณมีหน้าที่เอามาให้ผม ชายหนุ่มกำชับให้กนกพรเอาพลอยไพลินมาให้ เธอยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ได้สิ เรื่องง่ายๆอย่างนี้ทำได้อยู่แล้ว หญิงสาวคิดว่าเรื่องขโมยพลอยไพลินนั้นไม่ยาก ถ้าได้มาแล้ว เธอก็จะมีเงินจำนวนมหาศาล ไว้ใช้จ่ายและก็จะเป็นคนโปรดของโยธิน ดีมาก นอกจากเรื่องพลอยไพลินแล้ว ผมก็มีงานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะให้คุณทำ งานอะไรคะ ได้เงินไหม คุณนี่ต้องการแต่เงินอย่างเดียวเลยนะ แน่นอนค่ะ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเงินอยู่แล้ว กนกพรบอกถึงความต้องการของตัวเอง ว่าต้องการเงินมากกว่าสิ่งใด โยธินยิ้มหยันหยันแต่ก็ต้องการผลประโยชน์จากเธอ จึงเอาสิ่งที่ชอบมาล่อ เงินน่ะได้แน่นอน และงานที่ทำนั้นคุณถนัดมาก คืออะไรคะ คุณจะทำอะไรก็ได้ ให้คุณกระบูลเข้าใจผิดในตัวธีรา หากคุณกระบูลผิดหวังจากธีรา แล้วก็จะต้องกลับมามองผม ความเจ้าเล่ห์ของผู้ชายคนนี้ สร้างความชิงชังแก่กนกพร จนแทบไม่อยากเข้าไปใกล้ ถ้าเขาไม่มีเงิน เธอจะขออยู่ห่างๆ คุณยังหวังในตัวกระบูลอีกหรือ แน่นอน ผมจะเอาชนะผู้หญิงคนนี้ให้ได้ โยธินยังคงเลวเช่นเดิม ไม่มีความจริงใจให้ใคร นอกจากผลประโยชน์ที่ต้องการเท่านั้น คุณรักการบูลไหม เมื่อก่อนอาจจะรัก แต่ตอนนี้ไม่ใช่ อยากจะเอาชนะเท่านั้น โอเค เรื่องนี้นกถนัดมาก ถ้าสำเร็จนกก็จะได้ครอบครองคุณธีรา เราต่างได้ด้วยกันทั้งคู่ มันก็วินวินอยู่แล้ว กนกพรโผเข้ากอดโยธินจนแน่น และแบมือขอเงินตามถนัด งั้นก็เอาเงินนี่ไปก่อน อยู่ในซองนี่ไง เขาส่งเงินให้หญิงสาวด้วยความเต็มใจ แล้วผละจากไป กนกพรโบกมือด้วยความดีใจ เมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ กนกพรเริ่มงานตามถนัดจากคำสั่งของโยธิน จึงเข้ามาสร้างความสนิทสนมกับครอบครัวของการบูลอีกครั้ง ในที่สุดเธอก็ได้เข้าออกในบ้านของการบูลได้โดยไม่มีใครระแวงว่าเธอจะคิดไม่ดี เมื่อปลอดคน หญิงสาวจึงย่องเข้าไปในห้องพระ ในที่สุดเราก็ได้เห็นพลอยไพลินนั่นแล้ว กนกพรเดินเข้าไปใกล้กับพานใส่พลอยไพลินที่ยังคงทอประกายวูบวาบ ยั่วกิเลสให้กระหายที่จะเอาออกไปครอบครอง สวยมากจริงๆ กนกพรยังคงจับจ้องอยู่ที่พลอยไพลิน สองเท้าก้าวเข้าไปช้าๆ ความปรารถนาที่จะครอบครองแต่เพียงผู้เดียว พลอยไพลินสวยขนาดนี้ เราจะโง่ทำงานให้โยธินทำไม เราเก็บเอาไว้คนเดียวไม่ดีกว่าหรือ และบอกว่าทำงานไม่สำเร็จ คนอย่างกนกพรชั่วได้ทุกเรื่อง ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง ไม่กลัวต่อบาปกรรม เมื่อความโลภอยู่เหนือจิตใจ เธอเอื้อมมือไปจับพลอยไพลินเม็ดนั้นอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ฝ่ามือแตะกับพลอยไพลิน กนกพรสะดุ้งสุดตัว โอ๊ยโอ๊ย เธอร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด สลัดมืออย่างรวดเร็ว ทำไมมันร้อนอย่างนี้นะ เธอปวดแสบปวดร้อนจนแทบขาดใจ เมื่อมองฝ่ามือชัดๆ เห็นเป็นรอยไหม้จนเกิดแผลผู้พอง เนื้อบางส่วนหายไป จนเห็นเนื้อแดงๆอยู่ภายใน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพลอยไพลินถึงร้อนอย่างนี้ ไม่ไหวแล้ว กนกพรหนีออกจากบ้านการบูลด้วยความกลัวว่าจะมีคนเห็น ถ้ารู้ว่าเธอแอบเข้ามาขโมยพลอยไพลิน ก็จะต้องมีความผิด ไม่มีใครปล่อยเธอเอาไว้แน่ เพราะเป็นหัวขโมยที่น่ารังเกียจ เมื่อกนกพรออกมาจากบ้านการบูลได้แล้ว เธอรีบขับรถไปโรงพยาบาลอย่างทุลักทุเล ขณะรอคิวรักษา เธอโทรศัพท์ไปหาโยธิน เรียบร้อยแล้วใช่ไหม น้ำเสียงโยธินดีใจเมื่อเธอโทรไปหา เรียบร้อยบ้าอะไรล่ะ อ้าว ทำไมคุณพูดกับผมอย่างนั้นล่ะครับ นกเข้าไปในห้องพระได้แล้ว แต่จับพลอยไพลินเม็ดนั้นไม่ได้เลย มันร้อนมันถูกไฟเผา มือนกไหม้เป็นแผลจนเห็นเนื้อข้างใน ปวดแสบปวดร้อนมากค่ะ เหมือนผมเลย ผมคิดว่าพลอยไพลินนั่นคงมีอะไรสักอย่างกับคนที่คิดไม่ดี เราจะทำยังไงนะ ถึงจะได้มันมานั่นคุณนก พักผ่อนก่อนเถอะ รักษามือให้หายก่อนดีไหมแล้วค่อยว่ากัน เมื่อตกลงที่จะรักษามือก่อน สองคนชั่วจึงยุติการขโมยพลอยไพลิน รอให้หายดีก่อน แล้วค่อยวางแผนต่อไป แม่นางการบูลกลับมาหาพวกเราเถิด พวกเราต้องการความช่วยเหลือจากแม่นาง มาเร็วๆนะ แม่นางที่แสนดี การบูลสะดุ้งจากการนอนหลับ เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากธราธรและชาวหิมพานต์ร่ำร้องให้เธอกลับเข้าไปในป่า แม้ว่าตื่นขึ้นมานั่งนิ่งๆบนเตียง แต่เสียงเหล่านั้นก็ยังคงดังกังวาน แล้วอวนอยู่ในหูเช่นเดิมหญิงสาวพะว้าพะวง ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอห่วงชาวหิมพานต์ที่ต้องการให้กลับไปช่วยเหลือ ทำธุระบางอย่างให้จบสิ้น แต่เธอก็ห่วงพ่อกับแม่ ท่านคงทุกข์ใจ ถ้าหากว่าเธอหายตัวไปอีกครั้ง เราจะทำอย่างไรดีนะ ขณะลังเลอยู่นั้น การบูลสะดุ้ง เมื่อมองไปที่กระจกเครื่องแป้ง ท่ามกลางความสลัวจากแสงโคมไฟ เธอเห็นใครบางคนยืนอยู่ ชายหนุ่มรูปร่างสูงสง่า เบื้องบนเปลือยเปล่า มีเครื่องประดับพาดเฉียง ข้างล่าง สวมกางเกงสามส่วน ในมือถือพิณเอาไว้ คุณธารธร เธอจำได้ว่าชายในกระจกคือธารธร บุรุษชาวหิมพานต์ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนธีรา ราวกับฝาแฝด แม่นางกระบูลข้าและชาวหิมพานต์ รอการกลับมาของแม่นาง ธารธรร่ำร้องให้กระบูลกลับเข้าไปในป่าหิมพานต์และกวักมือเรียก เธอใจเต้นแรงด้วยความดีใจที่ได้พบเขาอีกครั้ง คุณธารธร ฉันดีใจ ฉันจะไปหาคุณ กระบูลเดินไปที่กระจก ยื่นมือเข้าไปใกล้ๆ จนสัมผัสกับความแข็งและเย็น ภาพธารธรหายวับไปกับตา ธารธร คุณอยู่ที่ไหนนะ แม่นางกระบูลกลับมาหาพวกเรา แม้ภาพธารธรหายไป แต่ก็มีเสียงเรียกให้เธอไปหาด้วยน้ำเสียงว้าวอน หญิงสาวถึงกับน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว การบูลร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ไม่อาจไปในป่าหิมพานต์ได้ เพราะรู้ว่าชาวหิมพานต์ต้องการความช่วยเหลือจากเธอ แม้แต่หลวงปู่สุขก็ยังพูดว่าเธอมีภารกิจสำคัญที่จะต้องทำให้สำเร็จ ฉันจะไปหาพวกคุณค่ะ ธารธร กระบูลตัดสินใจว่าจะต้องกลับเข้าไปในป่าหิมพานต์อีกครั้ง แม้ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหม หรือว่าไปแล้วจะกลับเข้ามาสู่โลกปัจจุบันได้หรือไม่ แต่เธอจะต้องลองเสี่ยงดู กระบูลเตรียมของสำคัญในการเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์และไม่ลืมเอาพลอยไพลินติดตัวไปด้วย เธอออกจากบ้านตั้งแต่เช้า แต่เธอไม่รู้ว่าธีราเห็นเธอออกจากบ้าน เขาแปลกใจที่เห็นเธอสะพายเป้ใบใหญ่ เหมือนเตรียมออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เขาปลุกนพคุณให้ลุกขึ้น มีอะไรหรือครับ คุณกระบูลสะพายเป้ออกจากบ้านไปแล้ว ฮะ ไปไหน แต่เราจะต้องตามหาคุณกระบูลกลับมา ผมกลัวว่าเธอจะไปในป่านั่น คำพูดของนพคุณสร้างความตกใจแก่ธีรา จนทำอะไรไม่ถูก นั่นสิ เร็วเข้าเถอะ นั่นคุณกระบูลออกประตูรั้วไปแล้ว ธีราคว้าแขนนพคุณให้วิ่งออกไปหน้าบ้าน แต่คลาดกับหญิงสาว เพราะมีรถรับจ้างผ่านมา เธอเรียกและเหมาไปยังชายป่า เอายังไงดีครับคุณธีรา ไปเอารถออก ผมคิดว่าคุณกระบูลคงจะกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง ทางด้านการบูลเหมารถให้ไปส่งที่ชายป่า คุณจะเดินเข้าไปในป่าคนเดียวหรือครับ คนขับรถรับจ้างถามด้วยความเป็นห่วง และมองด้วยสายตากังวล เขารู้ว่าในป่าลึกแห่งนี้ มีแต่อันตราย และอาจจะหลงป่าง่ายๆ ฉันเคยเข้ามาหลายครั้งแล้ว และในนี้ก็มีหมู่บ้านของคนที่ฉันรู้จักค่ะ ถ้าอย่างนั้นผมก็เบาใจ ระวังตัวด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณมาก การบูลยกมือไหว้คนขับรถวัยกลางคน แล้วก้าวเข้าไปในป่าอย่างมีความสุข ความกลัวไม่มีในจิตใจ เมื่อรู้ว่ามีอีกหลายชีวิตรอเธออยู่ เธอจะต้องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ และรู้ว่าการเข้าไปในป่าหิมพานต์นั้นไม่ยากเลย เธอจำต้นสักได้เป็นอย่างดีว่าอยู่ตรงไหน แค่เพียงยืนตรงปากโพรง แล้วก็รอให้มีพลังบางอย่างเกิดขึ้น พลอยไพลินเม็ดนี้จะพาให้เราเข้าไปในป่าหิมพานต์ เธอรูปคำพลอยไพลินที่อยู่ในกระเป๋า ซึ่งรูดซิปเอาไว้อย่างแน่นหนา หญิงสาวเดินเข้าไปในป่า ไม่กลัวต่อความเหน็ดเหนื่อย แต่ละนาทีผ่านไปอย่างมีความหมาย เธอแทบไม่เชื่อตัวเองว่าผ่านไปได้อย่างไร โดยไม่หลงทาง ราวกับว่าเธอจำเส้นทางได้อย่างแม่นยำ เธอผ่านหมู่บ้านของเชิด แต่ไม่แวะเข้าไป นอกจากมุ่งเข้าสู่จุดหมาย และอีกไม่นานก็จะไปถึง กระทั่งใกล้กับต้นสักเข้าไปทุกที ท้องฟ้าปั่นป่วน เสียงฟ้าร้องคำรามคลืนคลาง เหมือนกับเหตุการณ์ที่เธอหนีลิงป่าแล้วหงายหลังเข้าไปในโพรงต้นสัก รออีกนิดนะธารธร ฉันกำลังจะไปหาพวกคุณ หญิงสาวพูดจบก็รับรู้ถึงมวลพลังบางอย่าง พัดเข้าไปใกล้ๆกับต้นสักที่มีโพรง หญิงสาวหลับตาแล้วพนมมือไหว้พร้อมกับร่างงาม พุ่งเข้าไปในโพรงอย่างรวดเร็ว